ลุยเลยนะพดก้อยตุ้ยก้อยให้เบิ่งแหน่
ก้อยพี่น้องนี่ละก้อย ก้อยคักๆค้ำโอ้
ต้มปลาไหลโคกก็มี เป็นไง
โอ้โอ้
อืมลูกโดดบ่มีบ่นี่เด้โอ้ลูกโดด จวดเลย
น้ำปลาไหลโขก
<laughs> นายปลาไหลโคกเด้
อะไร <laughs>
อื้อหืองูเห่าพี่น้อง มันไถรถมันถือรถไถ รถไถบาดมัน <laughs> เอาเลย ยาวเลยป่ะ
มามา
แซ่บเหมือนกันครับพี่น้อง
มา
อากาศร้อนมากเลยมันบ่กินมันบ่กิน โอ้โอ้เขาไหม้เด้อนี่
อืม
อืม
เข้าไหม
อืม เขาไหม้เลย
อืม
ก้อยพี่น้องเอาจวดนะครับ
ติดมือ
โอ้ไม่กินจริงเว้ยตัวนี้
สดกินข้าวเป็นแซ่บมื้อนั้นคนเบิ่งหลายเด้อมื้อเฮาก้อยงานบุญ
อืม
จวด อืม บักแตงใส่เข้าไปอีก ต้ม รสต้มรองคอจักหน่อยกันน่ะเป็นจั่งใด อืม ปากหนาวมีผู้อย่าง อืม
มาปากน้ำพี่น้อง
อืม เป็นได
โอ้ยขมลำลำ
อันนั้นอิหยังนั่น
มันต้มกับเปลือก
<laughs> เอาไว้หั่นล่ะ กับข้าวหลายครับพี่น้องมื้อนี้วันพระ <laughs> มี
วันพากับเขาหลาย
มีญาติเป็นเจ้าอาวาส <laughs> มาแซ่บนำกันคือเก่าพี่น้อง อื้อหือเอาดี
ไม่บอกว่ากินในบ้านไม่ได้
วันพระนี่สิบ่มีลาบมีก้อย
อืม มาดิทำยังไงดิเจ้า
โอ้ยทำยังไงบ่มันหมูเด้
ลอง อ่าลองเบิ่ง นั่นแหละตุ้ยเลยนะ
คุยได้บ่
ครับ นี่บักพริกปลอมกินรสมันบ่เผ็ด
ตัดไปแล้วหน่วยนึงเมื่อกี้นี่
<laughs> ปลอมปลอมอีหลีติ อ่า
ลองมึงจานหนึ่งนะ
เป็นได
โอ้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 
มันไม่เหมือนกันเหรอ เอาพอด
อื
มันไม่เหมือนกันเหรอ
ม อืม
เอาจอนไปทางนู้น
แซ่บเสยเด้อ อันนี้ต้มพี่น้องต้ม
อืม
อืม ประมาณ
เขาได้กินอยู่ได้ปีนี้
ก้อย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 
ปีนี้กินสองเที่ยสามเที่ยเลยฮะ
เห็นเห็นทีเวลาเราไปหาไม่ได้พด
ไม่ได้กินนี่ อืม
เราเห็นเพื่อนก็ได้
ไม่หมัน
อืม
อื้อหือ มาพี่น้อง ไถไถก้นมันมันมากเลย อันงูเห่า อืม หัวหนูพี่น้องหัวหนู หัวหนู อืม ใช่อย่างคือกลมครับพวกเรา
ผักกระเดา
อืมใช่พวกเรา
อร่อย
ทำโอะโอะ
อื
<laughs> ลงคลิป
ม
สดหัวหนูพี่น้องมึงเนี่ย
<laughs>
โอะโอะ
อืม อืม พริกกับพริกปลอม
อืม พริกมะเผ็ด เอาถึงบ่นี่
เอาเลยเลยตามบายเลย
พูดถึงบ่ อืม
โอ้ โอ้สั่นดุดๆๆเบาหวานขึ้นได้มัน
ความจริง
บ่ได้หิวเหล้าเด้อเด้อ เอาหวานกิน
ตีสี่ถึงมาตีห้า ตีสี่กว่าๆแหละ นึกว่าจะเสร็จเร็ว
ผมหัวว่าบัดนี้
อืม อย่าฝ้าวอิ่มเด้อตบท้ายก๋วยจั๊บ ปอเทือง อืม
โอ้โห อืม
จวด สดต้ม รองคอ อืม
นี่อมดารา
อืม
อมดารา
อืม
ครับ
ครับ